แต่ที่สาวฟังคือเขาเกมาส่ง เอาโตไม่โตออยส่งมาให้ส่ง มนต์คุณเอาเจอทางความ
ติดที่มัน
โอย
ติด
เป็น
ตลก
คนกลางหัวจมคนเรามันลุกไปโอ้โห คนหรือ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เออเจ้า
สาธุสาธุ
นิมนต์นิมนต์นิมนต์
นิมนต์ครับ
แหม ปู่เด้อมาโลกลูกหลาน เอ้ย นิมนต์ นิมนต์ นิมนต์
អូយ កូនចៅមករកស្អីជឹះច្រអើកនេះ
ថាមករកលោកឪវិញណា ឬថាលោកឪ ឲ្យโชคឲ្យលាភត្រង់ណាកូនចៅបែបក្នុងช่อง YouTube គេមកណា លោកឪ ក៏សូមអនុញ្ញាតគ្រូបាអាចារ្យ ឲ្យមន្តឲ្យលោកឪប្រោសឲ្យកូនចៅផងចុះ วันที่ 16 នេះណា
អូ កូនចៅ នឹងអោយទៅក៏បើថាខុសក៏ថាឪចេះចណោះ ឲ្យកូនចៅថាយ៉ាងណានេះឯង មិនក៏ចេះចង់បានកូន
ក៏ចង់បានណា បើថាល្បឺលឺសាថាលោកឪឯងណា ថាត្រង់ណាក៏เลยកូនចៅមករកពឹងបារមី
ខុសត្រូវធម្មតាណោះ
ចា ខុសត្រូវក៏ធ្វើធម្មតាណាលោកឪអើយ ចាណា
គាត់ចង់បានត្រូវ
អានេះក៏គិតឃើញដល់លោកឪក៏เลยថា អូ សុំបារមីក៏លោកឪប្រោសកូនចៅ
ណា គុណព្រះគ្រូក៏ខ្ពស់ឡើងមិនក៏ គុណព្រះគ្រូមក
នៅអីក៏ចូលមក
លោកឪអីចូលមក ពូพญานาคเหรอ
នេះហើយពូឫស្សីមិនស្គាល់
អូ ពូឫស្សី អូ ពូឫស្សី
ខ្ពស់ខ្លាំងណាស់ មិនក៏បាក់មករកពូ
ก็คือทางช่องគេនឹងមករកណា ខ្ញុំក៏เลยเป็นตัวเป็นสะพานบุญមកអោយលោកឪចាណា លោកឪ ក៏ឲ្យទៅធ្វើแนวทางเพื่อที่ថានឹងបានក្នុងช่อง YouTube ក៏คือแบบเหมือนថាเป็นการทำงานของគេណាលោកឪ ប្រោសគុណគេផងចុះ
រៀបចំផងលោកឪអើយ មិនមែន
ធ្វើយ៉ាងណាកូនចៅ ពូក៏ចង់បានអោយឯង เป็นមិនក៏កើតបានកន្តាំងចំណាប់លេះ
តាំងខកកន្តាំងត្រាអីយ៉ាងចាណា ថាមក
ដេញនៅក្នុងចិត្តឯង វាកើតបានកន្តាំងនៅក៏ដេញនៅខ្លួនឯង បារមីខ្ពស់ បើកឲ្យគេ បើតាចង់បានក៏ឲ្យបើកឲ្យគេ បើក បើក បើកឲ្យកូនចៅ បើកផ្លូវមន្ត 1 4
14 ครับ 14
2
2 142
4 2 สองตัวเด้อปู่เด้อ
มีสองตัวล่างไหมครับ
สองตัวล่างด้วยครับ
สิกระตัด สกระตัดเขาจะบอก
9
9
4
94 สองตัวล่าง 94
สักการเตหรบกตาเสรสิระตังลาชจบนะยากเรหกตาสรกทาชิตุปเรติติตรกรกตุกลิสระประกตะตุปรกสสระจะถาทอเรกตาชิตัดคตหรปุเรกเสคนติทอนจิตุตุรกปเรตันตัสระกตุติตหาจุรขลาเตระหนตุติทาตุรปรกตจิตรกจิตเยหอเปกสังคจิหอ สาธุองกิตาสังกติเตเสกเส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 สังกรเตระปริเตสังกิจิตุรกตสังจิตปริสกตเอวังกนาสังกรตสังคิจุรกตสังจิตุตระปกเจตุรกตสังสาธุสาธุสาธุกตเสติเสตเสต
เอ้ยลูกหลานเอ้ยลูก ปู่เห็นแค่นี้เด้อถูกก็ถูกบ่ถูกก็จะว่าปู่เด้อ
ครับ
ครับผม
อันถ้าถูกนี่สิให้หยังปู่ลูก
ขอสัจจะ
ปู่อยากได้อะไรครับ
ได้ครับ
เราจังบ้านเสดยเลยยังจะหน้าเลยแบบหน้าหรือตามเกณฑ์หรือตามเอาจังบ้าน
ถ้าลูกหลานพอให้ได้ก็จะให้ครับ
แล้วแต่ลูกหลานประทานให้
แล้วแต่ลูกหลาน
แล้วแต่
ปู่ไม่เรียกไม่ร้องเนาะแล้วแต่ลูกหลานเลย
ปู่ไม่เรียกไม่ร้อง กลัวมันไม่ถูก ถ้ามันถูกปู่ก็ดีใจ
ถูกแล้วปู่มาหอดขนาดนี้เนาะ
ขอให้ถูกครับปู่
มีบ่ปู่สิบ่เคยให้ถือ
มีหยังอีกบ่ลูก
บ่จ้ามาทำนี่แหละมาขอปู่ทำนี่แหละขอบารมีปู่เนาะ
ไม่มีแล้วครับ
โอ้ปู่รวยๆเด้อปู่
จะสั่นละขอปู่นิมนต์เด้อจ้า
ขอให้ ลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขเด้อ
ยิด
คร
ข้างหลัง
ขัอให้มีโชคมีชัย
บ
อย่ามีโรคมีภัยไข้เจ็บอีหยังเลย
สา
สาธุคร
ธั
บ
ุ
ถึงวันหน้าจะมารบกวนใหม่ครับ
ปู่ไปแล้วเด้อ
จ้าสาธ
ครับ
ุ สาธุสาธุเอภะปัจเจจิตติรังคาริสสะสมหยังกันทิละตาปัจจิตสตยังกัตตโจปันกัสันตุจจิคีราตันตาจัพุทโธเปิดธรรมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธยาเอภะปัจจิตติสิปะรังสังปฏิกาชินกัจจิสันติสันชินคุรุเมตตาจุดังตาสังคิจิตไปสัจจ สาธุสาธุ
สาธุ เดี๋ยวรับชมในกระดาษอีกครั้งหนึ่งชัดๆนะทุกคน เนาะก็ เป็นแนวทางนะครับงวดประจำวันที่ 16
แนวทางเราเชื่อแม่สนม
คุยกับแม่สนมเลย
ตุลาคม นะครับ
เขียนตัวเลข
สัมภาษณ์มันค่ะเขียนตัวเลขมัน
เดี๋ยวรอรับชมตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับในกระดาษเนาะแบบชัดๆนะ
เดี๋ยวเราสัมภาษณ์แม่สนมอีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับแม่สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้มีโอกาสมาครับ
สวัสดีครับ
ได้มีโอกาสมาครั้งแรกมาที่แม่สนมนะครับ
142
จ้า
ที่นี่คือปู่
ปู่ฤาษี
ฤาษีเข้ามา
จ้า จะไม่ให้ใครเข้าเพราะปู่ฤาษี
แม่เป็นแบบนี้นานหรือยังครับที่องค์มีองค์
มีองค์ แม่ก็ไม่รู้ว่ามาอยู่ตอนไหนเพราะแม่เพิ่งเป็นได้3 ปี 4 ปีนี้จะเข้า4 ปีที่4
ก็เป็น
จะมี
ผมช่อแบบนี้เนาะ
จ้ามันจะมีสอง
ทรงผม
อ๋อ
มันมีหาง อันนี้หัวแต่หัวมันขาด ฝันว่าไอ้ตัวเล็กนี่แหละ
อืม
กัด ตื่นเช้ามามันก็ขาดหัว
อ๋อ
มีฝันด้วย
ฝัน
ฝัน ตอนแรกที่จะเป็นน่ะ มันเห็นฝันเห็นพญานาคสามหัว สองตัวมันมีตัวนี้ก็สามหัวตัวฝั่งนี้ก็สามหัว ก็แม่ก็เลยมุดไปเข้าถ้ำอ่ะ พญานาคไปเห็นปู่ฤาษี เพิ่นบอกว่า ถึงเวลาให้แม่ ปฏิบัติธรรม
ฤาษี
จ้ะให้ปฏิบัติธรรมเอาเขาว่างี้
ในฝันใช่ไหมครับ
ฝัน
อ๋อ
บอกว่า แม่ไม่อยากได้อะไรหรอก แต่พูดตามตรงนะอยากขอหวยกับปู่ฤาษีปู่ฤาษีก็บอกว่าไม่ให้
ครับ
เขามีของดีให้แล้วเขาว่างี้พอตื่นเช้ามาอาบน้ำเสร็จมันก็ปั่น เหมือนจะมีแมลงอะไรเข้าหัวน่ะ มันจุ๊กจิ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 ๊กแป๊บเดียว
ผมก็เป็นเลย
จ้ะ หวียังไงก็ไม่ออก
อืม
มีไม่ออกเลยตอนนี้
ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้แล้ว
ติดกันเลย
ติดกันหมดแล้ว
3 ปีใช่ไหมครับ
จ้ะ3 ปี
ครับเมื่อกี้นี้องค์ไหนเข้ามาเมจำได้ไม่รู้ว่าโปรสีอย่างเดียว
ปู่ฤาษี จ้ะมีแต่ปู่ฤาษี
เป็นให้เลขเป็นโชคเลขเป็นงวดแรกเม สมโชว์ FC ได้ชมนะครับ
ที่ทำพิธีคือครั้งนี้ครั้งแรก
ทำพิธีเมื่อกี้ ครั้งแรก
ครั้งแรก
ไม่เอายกขึ้นนะ
ไม่เคย
ไม่เคยนะครับ
เพราะว่าแม่ ตอนแรกถ้าไม่เป็นแม่อัญญาแม่ก็ไม่ทำ จ้ะเพราะว่า เรารู้ตัวเราแล้วเราไม่มีอะไรอยู่ในตัวไม่รู้ตัวอะไรเข้ามาใช่ไหมเพราะมีแม่ครูเขาอยู่ด้วย
ครับ อ๋อ ครับมีแม่ครูอยู่ด้วยก็เลย
จ้ะก็เลยต้องจ้ะ
กล้าพูด
ภูมิใจ94นะครับ
142กับ94
142
142นะครับ
94
2ตัว94
ที่แม่พูดบอก
94อย่าลืม64ด้วยนะทุกคน
ตัว
ก็ถือว่าเป็นเลขที่สวยนะ
สวยครั้งแรก
ใครชอบก็
เลข 9 มันจะกลับมาเป็นเลข6ก็ได้
ครับ
ไอ้ไม่มีฝันไหมวันนี้มีฝันอะไรนะครับวันนี้
กลายเป็น
มีความฝันไหมครับวัน
เมื่อคืนนะฝันอยู่
ฝันเมื่อคืน
<laughs> ฝัน
เล่าเลยครับ
มันก็เหมือนใน มีญาติในบ้านน่ะ เขาบอกว่าเขาจะเปิดร้านค้า เขาจะเปิดร้านค้าเขาจะขายไอ้พวกพัสดุอะไรอย่างนี้นะ ถ้าตั้ง แม่ก็คิดแล้วว่า มันยังไงมันต้องมีคนมา
โอ้ ฝันได้
<laughs> เพราะว่าถ้าฝันอย่างนี้มันจะมีคนมาหา
ก็เลยเห็นพวกเรามาวันนี้
ไม่ว่า จะฝันเมื่อคืนว่าตื่นเช้าขึ้นมาโอ๊ย
อ๋อ
สงสัยจะมีคนมาหาวันนี้เลยไปปลูกแตงโม <laughs> หนี <laughs> ไม่พ้น <laughs> หนีไม่พ้น
จะมาตอน
<laughs> ใช่อย่า <laughs> หนีไม่พ้นแล้วไม่กล้าบอกลูกหลานไม่กล้าเล่าให้เขาฟังนะ กลัวมีคนเขามาจริงๆนะก็เลย
ครับ
ตอนนี้แม่สนมอายุกี่ปีแล้วครับตอนนี้อายุ
54จ้ะ
อายุ54
54 ปี
บ้านเลขที่อะไรเนาะค่ะบ้านเลขที่
199
199
199ก็ยังคงมี
เลขที่ 199
อยู่ในเลขนะ มี1มี9อยู่
ลองเล่าความฝันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
54 แม่ฝันว่ามีญาติพี่น้องนี่แหละเขาจะเปิดร้านค้าเขาจะขายพวกพัสดุก่อสร้างอะไรอย่างนี้นะ แต่เขาน่ะเอาคนนำมาลงที่บ้านแม่แม่บอกว่าแม่ไม่ได้ทำ หลานเขาทำเขาจะเปิดร้านแต่เขาเอาคนนำมาลงแม่ <laughs> แม่ก็เลย <laughs> คิดว่าจะมีคนมาหาเพราะว่าปกติถ้าจะมีคนมาหาหรือมาให้ดูอะไรนะมาทำอะไรก็จะเห็นก่อน
ค่ะ
เห็นก่อนเลย
จ้ะ เหมือนกับคนปวดเอวปวดหลังปวดอะไรอย่างนี้ถ้าคนเขาจะมาแม่จะปวด แม่จะเป็นก่อนเขาเพราะเขามาหา
วัน นี้แม่มีความรู้สึกบ้างยังไงบ้างคะ ที่มาในวันนี้รู้สึก
มัน <laughs> ตื่นเต้นนะ
ผมไม่เคย
ว่าตามตรงตื่นเต้นไม่เคยนี่นะขนาดไปปลูกแตงโม
บนตลอด
ยังโดน อุตส่าห์ลงไปปลูกแตงโมแล้วนะ
ในเลขที่นี่ไม่ชอบตัวไหนสุดมีไหมแม่
นี่42อ่ะ
42คนจบ
ที่แม่ชอบที่สุดคือ42
42 แม่บอกตามตรงนะแม่ซื้อลอตเตอรี่แล้ว2ใบ
ซื้อแล้ว
เมื่อเช้านี่
42
42พอร้านไอ้ตัวเล็กมันบอกให้ซื้อ42ไปบ้านสรุนเมื่อวาน ไอ้พวกขายลอตเตอรี่นะ เดินขายยังไงมันไม่นี่พอตาคนหนึ่งเขาเข้าไป เขาบอกว่า มีเลขไอ้ตัวนี้ไหมเขาพูดไม่ชัดด้วยเนาะ เขาว่า ไอ้แม่เขาก็เลยถามว่านี่แม่เขาใส่เสื้อเขียวเพราะว่า เลขอะไร ชีช้องนะชี ชีช้องนะชี
42ไม่42
ชีช้องนะชีเพราะว่ามันเคยบอกให้ซื้อ50นะแม่นมนางโง่ให้ซื้อ50อ่ะ รู้ไหม50มันก็เลยออก50ก็เลยจำไว้
ตอนนี้บอก42
มันบอกชีช้อง
ก็ตรงกับเลขที่ปู่บอกเมื่อกี้เลยเนาะ
ตรงนี้ครูบอกด้วย
ทำไมมันมาตรงกัน
ใช่
ตรงกันนะครับได้ไหม
ไม่
อ่ะโอเคครับ
จ้ะหลานในตัวเล็ก
ตรง มีอะไรจะฝาก FC ไหมครับ
มีอะไรจะฝาก FC ไหม
ให้เขา FC ในได้จ้ะ
ตอน FC นะ
ก่อนจบเนาะ
จ้าก็ให้ FC ทุกท่านทุกคนนะคะก็ให้โชคดีมีชัยก็ให้สมปรารถนาก็ให้มีความสุขทุกคนนะคะ
สาธ
จ้าใหุ้ได้เงินล้านเงินหมื่นเงินแสนทุกคน
สาธุครับ
ทุกท่านเถิด
ใครแชร์คลิปนี้ใครชมคลิปนี้นะครับขอให้โชคดีมีโชคลาภเนาะ
แม่ก็ไม่เคย เข้า <laughs> ตื่นเต้น
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่แม่เพิ่นเข้าทรงให้เนาะเพราะว่าปกติถ้าอยู่คนเดียวแม่เพิ่นก็จะไม่กล้าวันนี้มีแม่ครูอัญญามาด้วยเนาะเพิ่นก็เลย
ว่า
ทำพิธีให้
ที่เมื่อกี้นี้นะครับ
นะครับก็ขอให้ทุกคนเนาะโชคดีมีโชคลาภนะครับ
เอาแค่นี้
สวัสดีครับ
นั่งยกอันนี้